Free Fire กับภาษาใต้วันละคำ เผื่อมีใครคนไหนที่กำลังจะจีบหนุ่มใต้สาวใต้อยู่ก็มาดูคลิปนี้ได้ เพื่อที่จะได้รู้จักภาษาใต้และใช้ได้อย่างถูกวิธี สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Free Fire นั่นเอง ที่ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เป็นเพราะว่า
เพื่อน พูดใต้ให้ฟังหน่อยดิ
พี่พูดใต้ให้ฟังหน่อย
น้อง พูดใต้ให้ฟังหน่อย
นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาของคลิปที่มีชื่อว่า Free Fire กับภาษาใต้วันละคำ คลิปนี้ก็เป็น EP แรกครับ เพราะงั้นเราจะเสนอคำสั้นๆหนึ่งพยางค์นั่นก็คือคำว่าทะนั่นเอง ทะเป็นคำสั้นๆหนึ่งพยางค์แต่มีความหมายถึง3อย่างด้วยกัน แต่ก่อนอื่นขอบอกนิสัยการใช้ภาษาของคนใต้ให้ฟังกันก่อนแล้วกันครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
คือคนใต้เขาจะใช้ภาษาแบบสั้นๆ รัดกุมเข้าใจง่ายครับ คำไหนที่สามารถย่อได้เขาจะเอามาย่อเหลือคำสั้นๆกันหมดนั่นแหละ อย่างเช่นคำว่าทะที่ผมยกตัวอย่างไปอันนี้ก็น่าจะย่อมาจากปะทะมั้ง
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ถ้าผมเดาไม่ผิดอะนะ นั่นแหละครับคำว่าทะในความหมายที่หนึ่งก็หมายถึงการพบหรือการเจอ นี่ไงเราลงมาถึงก็ทะปืนเลยครับ
ได้ปืนแล้ว
เป็นทอมสันนั่นเอง ส่วนคนได้ยินเสียงยิงปืนอยู่ทางซ้าย เราวิ่งตรงไปหน่อยเผื่อจะทะกับมัน เหมือนกำลังจะปะทะกันอยู่ครับ เราทะแล้วครับ ยิงไปครับเรียบร้อยตายไปหนึ่ง เมื่อกี้ผมพูดว่าทะกับปะทะไม่แน่ใจว่าจะงงกันหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าทะในความหมายภาษาใต้ก็หมายถึงพบหรือเจอนั่นเองครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนทะในความหมายที่สองก็นี่เลยครับ ที่ผมเจออยู่ด้านหน้าเนี่ย เห็นปะ มันก็คือกระทะนั่นเอง คืออย่างที่บอกไปตอนต้นใช่ปะว่าคนใต้เขาจะใช้แบบคำสั้นๆรัดกุมเข้าใจง่าย อันนี้เขาก็ย่อครับจากคำว่ากระทะก็เหลือแค่ทะพอ ยกตัวอย่างคำว่าแหลงครับ จริงๆแล้วมันย่อมาจากคำว่าแถลงนะ คือคนใต้เขาจะแบบ
ของอยู่นี่
พูดสั้นๆนั่นแหละครับ คือจากแถลงก็เอามาพูดว่าแหลงก็พอครับ แหลงก็คือการพูดนั่นแหละไม่มีอะไรมาก คือเขาขี้เกียจพูดมากครับ มันจะเปลืองน้ำลายเขามั้ง และอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปคำว่าทะในความหมายแรกที่หมายถึงการพบหรือเจอนั่นน่ะ มันสามารถใช้ได้ทั้งคนสัตว์สิ่งของหมดเลยครับ อย่างเช่นเราเจอกระทะ เราก็พูดเบิ้ลไปเลยครับว่าทะทะ คือไม่ต้องพูดเยอะอยู่ว่าเจอกระทะอะไรประมาณนี้ไง ก็พูดเบิ้ลอย่างเดียวว่าทะ
ของอยู่นี่
ตอนนี้เพื่อนเราก็มาร์กปืนให้ครับ อันนี้ก็เขาทะ XM8 ให้เราแล้ว ตอนนี้เราก็พบคนแล้วครับ ไม่พบไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกอง อันนี้ถ้าเป็นเพลงเวอร์ชั่นภาษาไทยนะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นภาษาใต้ก็จะร้องได้ว่า ไม่พบไม่ทะกันนานนมโตขึ้นเป็นกอง โอ้ละนอน้องเอ๋ยที่รักฉัน มาอีกตัวแล้วครับ ตัวผู้หญิงด้วย อุ้ยอุ้ยเกือบตายไปเนี่ย เรียบร้อย ตายไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เอารถมาให้เราฟรีๆด้วย1คัน เพื่อนเราก็ได้ถูกวิญญาณร้ายเด็กแว้นเข้าสิงขับรถซิ่งกันหมดเลย ปล่อยให้เราวิ่งตามอยู่คนเดียว นี่มันก็เหมือนเรื่องราวของคุณยายสปีดเลยครับ ถ้าใครไม่เคยฟังก็ไปหาดูใน YouTube ได้คร่าวๆก็จะเป็นแบบวิญญาณคุณยายไล่ตามเด็กแว้นอะไรประมาณนี้แหละ เป็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในหาดใหญ่นั่นแหละ เหมือนเพื่อนเราจะทะคนแล้วครับ ตอนนี้เลือดลดลงมาแล้ว ยังไงเอ่ย ยังไม่มีเสียงดังติ๊ก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอ้ยดังพอดีเลยครับ อะไรเนี่ย ล้มไปหนึ่งครับ ยังไงเอ่ย เรียบร้อย ร่วงไป2คนทีเดียว เราก็ต้องหยุดพักดึงเพื่อนกันก่อนครับ ถ้าไม่มีเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปตายด้วยอีกคน เหมือนจะอยู่ด้านหน้าเราเลยครับ ไอ้พวกนั้น ทะแล้วครับ อยู่ด้านหน้าของเรานี่เอง ไม่ตายเองครับ โอ้โห ยังเจ็บเลย เขายังไม่โผล่มายิงเราเลยครับ เหมือนจะพันยาอยู่ โอ้ย มาแล้วครับ โอ้ยิงมาเลือดลดครึ่งหลอดครับ ยิงอย่างเจ็บเลยไอ้พวกนี้ เพื่อนเราก็ได้โอกาสตั้งหลักใหม่เกิดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยครับ คิดจะเฟี้ยวเลี้ยวไปใส่ไอ้ที่เดิมครับ มาดูซิว่าเราจะรอดไหมเนี่ย เหมือนไอ้พวกนี้จะมี 2-3 ตัวเลยนะ เพื่อนกระโดดลงรถไปแล้ว ยังไงวิ่งเข้าใส่เรียบร้อยร่วงไป1ครับ ที่เรานี่แหละ ฝั่งมันก็ร่วง1ครับ อีกตัวยังไงร่วงไปครับ ร่วงไป2แล้วเพื่อน เพื่อนเราก็ร่วงไป2เหมือนกันครับ
Triple kill.
ตอนนี้ความหวังอยู่ที่เบอร์1คนเดียว ยังไงเอ่ยเพื่อนเราไหวหรือเปล่า ฝั่งนี้เรายิงไม่ได้เลยครับ มันน่าจะอยู่ในกำแพงครับ เรียบร้อย คิดจะเฟี้ยวแต่ต้องเลี้ยวกลับไปหาตู้แล้วครับ เพราะว่าเพื่อนเราตายหมดแล้ว โอเคครับ กลับมาในความหมายที่3ของคำว่าทะแล้วกัน ทะในความหมายที่3นี้หมายถึงว่าแบบเข้าไปจู่โจมหรือเข้าไปตะครุบอะไรประมาณนี้แหละครับ อย่างเช่นแมวตะครุบหนูหรือแมวจับหนูแหละ ถ้าแบบมันแบบย่องย่องอยู่แล้วมันกระโดดไปตะครุบอ่ะ นั่นแหละครับ เขาจะเรียกว่าแมวทะหนู ส่วนกับคนก็ใช้ได้เหมือนกันครับ อย่างเช่นแบบสมมติว่าเดินเดินแล้วก็ล้มใช่ปะ ถ้าเป็นคนไทยเขาจะถามว่าจับกบได้กี่ตัวใช่ปะตอนล้มอ่ะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาใต้เขาจะถามว่าถากบได้กี่ตัว
Double kill.
และอีกอย่างหนึ่งหมายถึงการเข้าชาร์จหรือเข้าจู่โจมอย่างรวดเร็วครับอย่างเช่นในจังหวะนี้เรายิงมันเจ็บแล้วใช่ปะ
Triple kill.
เราก็บอกเพื่อนว่ามันเจ็บแล้วเพื่อนกระโดดเข้าไปถะมันเลย และทั้งหมดนี้ก็คือความหมายของคำว่าทะในภาษาใต้นั่นเอง ก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่า คนใต้แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
ของอยู่นี่ ตะลุยยึด airdrop ป้องกัน
อาจจะใช้คำและความหมายที่แตกต่างกันนะ เพราะงั้นก็เถียงไม่ได้หรอกครับว่าเฮ้ยพี่คำนี้บ้านผมไม่ใช้คำนี้บ้านผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้ เพราะว่าภาษาใต้มันมีหลากหลายจริงๆครับ ถึงผมจะเป็นคนใต้อยู่ใต้มาตั้งแต่เด็กพูดใต้มาตั้งแต่เด็กแต่พอไปจังหวัดอื่นบางคำที่เขาใช้ผมยังไม่เข้าใจเลยครับ
ไปที่คลังแสง
นั่นแหละครับความหลากหลายของภาษาใต้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสำเนียงครับ บางทีก็อยู่จังหวัดเดียวกันนี่แหละแค่อำเภอต่างกันหรือไม่ก็แบบอำเภอที่ติดกันใกล้เคียงอะสำเนียงต่างกันเยอะแล้ว แต่ถ้าเป็นคนใต้ยังไงก็สามารถฟังรู้เรื่องเข้าใจกันอยู่
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าหากชื่นชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยล่ะบ๊ายบายครับ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน